2020 รอบตัดสินครับและการประกาศผลของ 20 คนสุดท้ายกำลังจะถึงแล้วครับและในโอกาสนี้ครับต้องขอขอบพระคุณช่องวัน 31 ครับ จังหวัดเชียงราย เทศบาลนครเชียงราย โรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่งกมล บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน ยาย่าสกินแคร์
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร OB5 ผลิตภัณฑ์แบรนด์นางงาม Face Serum Neck Serum Underarm Serum ชุดว่ายน้ำ MGI ABS Estate บ้านที่ใช่สำหรับคุณ บริษัท Storage City Platform อนาคตของโลกที่เปลี่ยนแปลงฉับพลัน ผลิตภัณฑ์เส้นผมเซริเซ่ค่ะ
และก่อนที่เราจะทราบผล 20 คนสุดท้ายครับเรามีรางวัลพิเศษครับในช่วงนี้ เริ่มต้นจากมิสแกรนด์ขวัญใจเชียงรายครับ ท่านที่รับตำแหน่งนี้ฮะจะได้รับเงินรางวัล 50,000 บาทครับซึ่งรางวัลนี้ได้มีการประกาศผลกันไปเรียบร้อยแล้วครับต้องขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งครับกับมิสแกรนด์ ขวัญใจเชียงรายครับมิสแกรนด์นครศรีธรรมราช
ขอแสดงความยินดีกับ Miss Grand นครศรีธรรมราชอีกครั้งหนึ่งค่ะ และนี่ก็คือขวัญใจของชาวเชียงรายของเรากับการประกวด Miss Grand Thailand 2020 ครั้งนี้นะคะ และสำหรับรางวัลต่อไปค่ะ รางวัลนางงามหน้าสวย สนับสนุนเงินรางวัลโดยยาย่าสกินแคร์ ซึ่งเงินรางวัลนี้นะคะ มูลค่าถึง 100,000 บาทค่ะ และนางงามหน้าสวยของเราในค่ำคืนนี้ได้แก่ มิสแกรนด์นครศรีธรรมราช
เราไปถึง 2 รางวัลติดเลยนะครับสำหรับมิสแกรนด์นครศรีธรรมราชขอแสดงความยินดีด้วยครับ จะถือไหวหรือเปล่าครับ 2 trophy ในมือของเธอ
ใช่ค่ะ
มิสแกรนด์นครศรีธรรมราชยินดีด้วยครับ และต่อไปครับคือรางวัลนางงามผมสวยครับสนับสนุนเงินรางวัลโดยผลิตภัณฑ์เส้นผมเซรีเซ่จะได้รับเงินรางวัล 50,000 บาทครับ รางวัลนี้ได้แก่มิสแกรนด์ เลย
ขอแสดงความยินดีกับมิสแกรนด์เลยสำหรับตำแหน่งนางงามผมสวยด้วยนะคะ
โอ้โหผมสวยจริงๆครับ
ใช่ค่ะคุณแมทธิว
เงาวับเลยนะฮะเห็นจากตรงนี้ ด้วยครับกับมิสแกรนด์เลยนั่นเอง
ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ได้รางวัลพิเศษไปแล้วด้วยนะคะ
เอาละครับมาถึงช่วงเวลาที่เรารอคอยครับเรากำลังจะทราบผล20คนสุดท้ายครับ เราจะประกาศเรียงไปทีละภาคครับภาคละ1คน เริ่มจากภาค เหนือครับ เอาละครับชอบใครเชียร์ใครครับร้องมาได้เลยครับตรงนี้ฮะ
นี่คือ 20 คนสุดท้ายแล้วจริงๆนะคะ
เอาละครับท่านแรกเข้าสู่ top 20 ของเราจากภาคเหนือท่านแรกมิสแกรนด์เชียงราย
และนี่คือคนแรกที่ได้เข้าไปยืนอยู่ใน Top 20 ค่ะ และคนแรกจากภาคอีสานของเราในคืนนี้นะคะได้แก่ Miss Grand Miss Grand อุบลราชธานี
หลังจากนี้ครับเราจะต่อกันด้วยภาคกลางครับ จะเป็นจังหวัดใดนะฮะเข้าสู่รอบ top 20ท่านแรกจากภาคกลางจะเป็นใคร ใครดี มิสแกรนด์ชัยนาท
3 คนแล้วนะคะบน Top 20 ของเรา และนี่จะเป็นคนแรกจากภาคใต้ค่ะ มิสแกรนด์นครศรีธรรมราช เรียกว่าไม่พลิกโผ
นี่ โอ้โห เอาละครับเราจะย้อนกลับมาที่ภาคเหนือกันครับ กับท่านที่สองจากภาคเหนือจะเป็นใครมิสแกรนด์อุตรดิตถ์
ตามมาติดๆกับคนที่สองของภาคอีสานค่ะ และคนที่สองจากภาคอีสานได้แก่มิสแกรนด์
อุดรธานี
มิสแกรนด์อุดรธานี
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ กับตัวแทนจากภาคอีสานท่านที่สองครับมิสแกรนด์อุดรธานี จากอีสานครับเราจะขยับกลับมาที่ภาคกลางแล้วครับ ตัวแทนท่านที่สองจากภาคกลางครับยินดีด้วยกับมิสแกรนด์ชลบุรี
ตามมาติดๆกับคนที่สองจากภาคใต้นะคะ
ปัตตานี
ได้แก่มิสแกรนด์
ปัตตานี
ปัตตานี
หลับปุ๋ยต้องมาแล้วลูก
ได้ไปแล้วครับภาคละ2ท่านครับ เรากลับไปอยู่ที่ภาคเหนือครับกับตัวแทนท่านที่3จากภาคเหนือขอแสดงความยินดีด้วยกับมิสแกรนด์
เพชร
พิษณุโลก
ตามมาติดๆนะคะกับสาวงามท่านที่3จากภาคอีสานค่ะ
ชัยภูมิ
ตัวแทนสาวงามจากภาคอีสานคนที่3ได้แก่มุกดาหาร
เอาละครับภาคกลางของเราครับกำลังจะได้ตัวแทนท่านที่3แล้วครับจะเป็นจังหวัดใดครับ ยินดีด้วยครับกับมิสแกรนด์
ปทุมธานี
กรุงเทพมหานคร
ครึ่งทางแล้วนะคะคุณแมทธิว
ว้าว
ตามมาติดๆคนที่3จากภาคใต้ค่ะ มิสแกรนด์ภูเก็ต
สุราษฎร์ธานี
ยินดีด้วยครับ มาถึงท่านที่4จากภาคเหนือครับจะเป็นใคร ยินดีด้วยกับมิสแกรนด์น่าน
ตามมาติดๆกับคนที่4ของภาคอีสานค่ะ มิสแกรนด์ มิสแกรนด์ชัยภูมิ
เอาละครับเหลือไม่กี่ตำแหน่งแล้วครับ เรามาลุยกันต่อครับกับตัวแทนท่านที่4จากภาคกลางครับ ยินดีด้วยครับกับมิสแกรนด์
ปทุม
สุพรรณบุรี โอ้โหแฟนๆเยอะนะครับวันนี้
เหลืออีกแค่4ที่สุดท้ายเท่านั้นนะคะสำหรับ Top 20 ของเรา ต่อกันที่คนที่ 4 ของภาคใต้ค่ะ
ระนองไป
ได้แก่ Miss Grand นด์
ละนอง
สงขลา
ขอแสดงความยินดีด้วยครับมิสแกรนด์สงขลาครับ เอาละครับตอนนี้มาถึงภาคเหนืออีกแล้วครับนี่คือตัวแทนท่านสุดท้ายจากภาคเหนือจะเป็นใคร
ค่ะ
ชอบใครเชียร์มา ท่านสุดท้ายภาคเหนือมิสแกรนด์เชียงใหม่
และคนสุดท้ายจากภาคอีสานค่ะ Miss Grand
ขอนแก่น
Miss Grand อะไรดีคะ
ขอนแก่น
Miss Grand นครพนม
เหลือเพียงแค่2ที่ครับกับ Top 20ของเราครับ คนสุดท้ายของภาคกลาง คือมิสแกรนด์ปทุมธานี
และสุดท้ายของภาคใต้และ Top 20 ของเรา ตัวแทนจากภาคใต้คนที่ 5 Miss Grand ระนอง
ว้าว ขอเสียงปรบมือให้ทุกท่านอีกรอบหนึ่งครับ และขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่ไม่ได้เข้าสู่รอบ 20 คนสุดท้ายครับขอบพระคุณมากครับ
นี่คือ 20 คนสุดท้ายของเราค่ะ เรียกได้ว่าตรงตามใจของใครหลายๆคนเลยนะคะ
แน่นอนครับแฟนๆกรี๊ดสนั่นนะฮะสำหรับหลายๆจังหวัดที่เข้าสู่รอบ Top 20ของเราครับ
นครพนม พาแพ
สำหรับช่วงต่อไปครับ
ลูกสาวนครพน
ขออนุญาต
ม นครพน
ให้ทุกท่านได้รู้จักกับบุคคลที่สำคัญมากๆในค่ำคืนนี้ครับนั่นคือ
ม